สี่ส่วนของขิงที่มีสรรพคุณทางยา นี่คือเรื่องของขิงนะครับ ขิงนั้นเป็นพืชที่คนส่วนใหญ่นั้นก็รู้จักกันเป็นอย่างดี เพราะขิงถูกนำมาใช้ประโยชน์หลายอย่าง เช่นนำขิงไปประกอบอาหาร และการนำขิงมาใช้เป็นสมุนไพรตามตำรับของยาไทย ต้นขิงนั้นก็จะประกอบด้วยส่วนเหง้า ลำต้น ใบ ดอก ซึ่งส่วนต่างๆของขิงนั้นก็จะนำมาใช้ประโยชน์ และก็นำมาใช้เป็นยาสมุนไพร เพราะส่วนต่างๆที่กล่าวมานั้นล้วนแต่มีคุณประโยชน์ และก็สรรพคุณทางยา ในขิงนั้นนะครับ มีสารเคมีที่มีความสำคัญได้แก่ ซิงจิเบอริน ซิงจิเบอรอน ไบซาโบลีน และแคมฟีน และนอกจากนี้นะครับ ยังมีส่วนประกอบของสารประกอบฟีนอล ซึ่งมีสมบัติในการกันบูด แล้วก็กันกลิ่นหืนได้นะครับ สำหรับสี่ส่วนของขิงที่มีสรรพคุณทางยาก็จะมีส่วนเหง้า ส่วนต้น ส่วนใบ และก็ส่วนดอก มาดูแต่ละส่วนว่า เป็นมีสรรพคุณทางยากันยังไง ส่วนเหง้านั้น ขิงมีสรรพคุณทางยา สามารถแก้ท้องอืด ท้องเฟ้อ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการขับลม แก้อาเจียน แล้วก็ลดความดันโลหิตได้ ส่วนที่สองก็คือส่วนต้น มีสรรพคุณช่วยขับลม แก้จุกเสียด ช่วยเรื่องการย่อยอาหาร ขับพยาธิแก้บิด และแก้ท้องร่วงอย่างรุนแรง ส่วนที่สามก็คือส่วนใบก็จะแก้เลือดกำเดา ช่วยในเรื่องของการท้องอืด และช่วยขับลม ส่วนที่สี่ก็คือส่วนดอกทำให้ชุ่มชื้นคอ แก้อาการท้องบิด และก็ช่วยในเรื่องของการย่อยอาหารนั่นนะครับ ขอบคุณข้อมูลจากปิ๊กรู้โลกรู้ใน Blockdit